ได้เวลาปล่อยแล้วครับ ฮิตาชิหรือพี่หรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น หมายเลข
สถานบริการของสถานีรถไฟรถที่ส่วนใหญ่จะประกาศสถานีรถไฟการสถานีรถไฟที่สถานีสถานีลงเรือที่สถานีราคาที่สถานี
โอ้โหย โอ้โหยโอ้โหย สี่ห้าศูนย์สี่ครับ คันนำฮะบนทหนึ่งศูนย์ห้าแปดครับ บนทปหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งฮะ บน บนทป บนทปหนึ่งศูนย์สามสองครับ บนทหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ฮะ โอ้คันนี้ยังใหม่มากนะครับโอ้โหสวยบชทหนึ่งศูนย์หนึ่งครับบชสหนึ่งหนึ่งเก้าห้าครับ โอ้ผู้โดยสารเดินทางกันเยอะมากนะฮะบชสหนึ่งหนึ่งสองสองฮะบชสหนึ่งสามหกศูนย์ครับบชสหนึ่งสามสามหกฮะบชสหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับบชสหนึ่งศูนย์หกศูนย์ครับบชสหนึ่งศูนย์เก้าแปดครับเอาปาดไปหนึ่งครับสองฮะบชสหนึ่งสามสองสองครับและท้ายดีครับบสส สามสิบสี่ครับ ออกจากสถานีสุไหงโกลกไปแล้วจีรับส่งท่านผู้โดยสารที่ สุไหงปาดี จอดไอร้อง ตัวเด้งไม่จอดใช่ไหมเกม ตัวเด้ง จอดไอร้องตันยงมัด มะลือโบ มาแล้วครับ อาสตอมสี่หนึ่งสองหนึ่งฮะลูกรัก ไม่ใช่ลูกรักแอดมินนะครับ
เมโทรนะฮะ
ใช่นะครับนะ
ไว้โปรโมทฮะเราก็ชอบ
ใช่นะครับนะ แต่เราจะไม่สนใจขบวนนั้นก่อนนะครับ เราต้องมาสนใจหนึ่งเจ็ดสองก่อนนะฮะ
ใช่ครับเราไปนั่งตู้แอร์
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อีกสักแป๊บค่อยไป
เข้า
อีกสักแป๊บค่อยไป
ใหม่เลย ร้อน
เดี๋ยวรอขบวนนี้ออกก่อนเลย
ชาร์จโทรศัพท์
ก็ไปชาร์จเลย ที่สถานีโกลกก็มีชาร์จอยู่
ไม่เอาเสียง
ฮะ
เสียง
อย่าพึ่ง เดี๋ยวรอขบวนนี้ออกก็ไปเลย พอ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 เลิกเล่นเลิกเล่น
เออว่าอะไรชุดชุดอะไรนะ กีฬาสี
อ่า ซึ่งเราคงไม่สนใจขบวน สี่หกสี่ก่อนนะครับนะ
เราไปสนใจรถด่วนรถเร็วตรงนู้นนะฮะ
เราสนใจที่รถเร็วแต่หันกล้องมาที่ พระเอกสุดสุดหล่อของเราหน่อยก็ได้นะฮะ
ไม่เอาเลย
ฮะ
รถอยู่นู่นสุดหล่อตรงนี้
อ๋อ นี่ก็สุดหล่อนะครับสี่หนึ่งสองหนึ่ง
ใช่ครับอยู่นู่นด้วยครับ
ใช่ ไม่รู้ตอนนี้คือรถวิ่งแบบวุ่นวุ่นมากนะครับหนึ่งเจ็ดสองออกสี่หกสี่ต่อขบวนนะฮะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
มันยังไม่ไปไหนเลย
หนึ่งเจ็ดสองยังอยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็ เอ่อ มะลือโบลือเสาะ รามัน ยะลา วัดช้างให้จอดไหมวะน่าจะวัดช้างให้จอดไหมเกม วัดช้างให้เอ่อนาประดู
แต่ปาดี
ปัตตานี ตาแปดไม่จอดใช่ไหมเร็ว เทพาจะนะ และก็ชุมทางหาดใหญ่ เป็นจุดหมายปลายทางของขบวนรถครับ
นี่รับสายตาไปแล้วรับสาย
อ่าพ้นสายตาเราไปแล้วนะฮะ
เราไปดูที่ตรงนู้น
ซึ่งขบวนนี้ก็ต่อขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับ
จองเลยไหม
ใกล้ละ สิบสองสี่สิบ
รถออกโอเคไปรอ
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ขบวนสี่หกสี่ออกกันนะฮะไปครับ